เอาพี่น้องจ๋า เฮาสิทำความสะอาดเตาแก๊สที่เตาแก๊สที่เศษอาหารนะคะที่เขาอยู่เขาตกลงไปข้างล่างนะคะอันนี้เฮาเฮ็ดอาหารในร้านสองมือมันก็เลยสกปรกแบบนี้ค่ะที่นี่มันตกอยู่มันแห้งนะ เฮาเฮ็ดจังไดพี่น้องเอาน้ำฉีดใส่ก่อนค่ะพี่น้องเอาน้ำฉีดใส่ก่อนเห็นบ่คันเอาน้ำฉีดใส่แล้วเวลาเช็ดมันก็สิเช็ดง่ายง่ายเห็นบ่เมื่อกี้นี่เช็ดเมื่อกี้นี่ค่ะสะอาดเยียบเลย ทำความสะอาดง่ายๆค่ะพี่น้อง เห็นบ่คันคันเฮาบ่เอาน้ำฉีดใส่นี่สิบ่เป็นแบบนี้เด้นี่ เขาจะไม่ทำความสะอาดง่ายแบบนี้นะคะเศษอาหารที่ติดแข็งเขาจะนุ่ม เขาจะออกติดผ้ามาง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะเห็นไหมคะเช็ดแค่ครั้งเดียวได้นี่ เนี่ยเช็ดแค่ครั้งเดียวสะอาดเลยค่ะนี่อันนี้ก็เช็ดครั้งเดียวรอบเดียวสะอาดเลยแต่ถ้าสมมุติว่า เฮาบ่เอาฉีดน้ำใส่ก่อนนะคะฉีดน้ำใส่ก่อนจักประมาณจักยี่สิบนาทีเขาจะเช็ดยากค่ะพี่น้องแต่ป่านนี้ยังเออยังมีเป็นบางจุดที่มันยังบ่อยากออกจากหน่อยเพราะมันมันติดแน่นเนาะ เพราะว่ามันติดแน่นเพราะไม่ใช่เวลานานนะแค่สองวันเพราะว่าเศษอาหารเนี่ยที่มันตกลงไปแล้วมันถือไฟมันถือความร้อนมันก็สิแน่นมันบ่ค่ะมันก็จะ แน่นมันก็จะไปจับนะคะอันนี้เขาเช็ดรอบที่สองค่ะพี่น้องให้สะอาดไปเลยค่ะ นี่ง่ายๆเด้เห็นบ่สะอาดยิบเลย นี่ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดแล้ว เอาอันนี้กลับขึ้นมาไว้หม่องเก่าได้เลย เหลืออันสุดท้ายค่ะบัดที่นี่มาเบิง เหลือตัวสุดท้ายค่ะมาเบิงค่ะบัดนี้มาดูมาดูชิ้นสุดท้ายมันสิสะอาดส่ำใด นี่คือการฉีดน้ำแช่หรือว่า เฮ็ดให้เขาเศษอาหารเขาชุ่ม แล้วก็เช็ดง่ายเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยเบิ่งดูก่อนนะเออเช็ดง่ายคักๆ นี่ เช็ดง่ายมากค่ะพี่น้องแค่สองสามเที่ยวก็จบสะอาด ยิ่งเลยค่ะ นี่ นี่ นี่เขาฉีดน้ำบ่ถึงค่ะไม่ได้ออกยาก นี่เห็นไหมคะใส่อองตองเลยค่ะพี่น้องจ๋ามาดู แช่เช็ด แช่แค่แค่เช็ดหน่อยๆนิดเดียวนะคะ ก็สะอาดแล้วค่ะแล้วเราก็ค่อยมาทำความสะอาดตรงที่ มันเป็นขอบนะคะเป็นขอบ เป็นเตานะคะเป็นหัวเตาที่สำหรับว่างหม้อนะคะเขาค่อยเอามาว่างสบายเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่เฮ็ดง่ายๆเลย ลองเฮ็ดคือแม่ครูอ้วนลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ จับยกมาใส่เลยค่ะ จับยกมาใส่เลยเขาก็จะได้หัว